จะได้ใช้เสียงตั้งแต่ต้นเกมแล้วโดนไปครับห้าสิบครับแต่ต่อเนื่องให้ไหมฮะนี่ชอบจังเลยเกมนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้น คำพูดอาจจะฉ่อยบ้าง หยาบโลน โปรดเห็นใจ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
มาแล้วครับผมเฮียเล้งลาบาดอมาแล้วครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเนี่ยครับผมวันนี้นะฮะเฮียเล้งนะฮะก็จะมาเฮงมารวยกันในเกม Mahjong Ways ครับผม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 ก่อนที่จะไปเล่นกันนะฮะไปดูกติกาก่อนดีกว่าครับว่าเกมนี้เล่นกันยังไงเรามาศึกษากติกาเกม Mahjong Ways กันดีกว่าครับสัญลักษณ์ Y แทนที่สัญลักษณ์ทั้งหมดยกเว้นสัญลักษณ์ scatter ครับสัญลักษณ์เหลี่ยมทองจะปรากฏบนเพลาสอง สามและสี่เท่านั้นในระหว่างการหมุนสัญลักษณ์บางตัวในเพลาสอง สาม สี่อาจจะปรากฏออกมาเป็นสีทองในทุกรอบเกมใหม่หลังจากที่สัญลักษณ์ใหม่ตกลงมาสัญลักษณ์ใดก็ตามที่มีเหลี่ยมทองที่มีส่วนช่วยในการชนะเงินรางวัลรอบก่อนหน้าจะถูกแปลงเป็น Y ในระหว่างการหมุนใดๆก็ตามเงินรางวัลทั้งหมดจะถูกคูณเพิ่มด้วยตัวคูณที่แสดงอยู่เหนือเพลาเริ่มจากคูณหนึ่งไปคูณสองคูณสามและสูงสุดถึงคูณห้าในฟีเจอร์การหมุนฟรีจะปรากฏสัญลักษณ์ scatter สามตัวในตำแหน่งใดก็ได้ส่วนสัญลักษณ์ scatter ที่เพิ่มเติมมาแต่ละตัวนั้นจะเริ่มการหมุนฟรีเพิ่มอีกสองรอบในระหว่างการหมุนฟรีสัญลักษณ์ทั้งหมดในเพลาที่สามจะปรากฏออกมาเป็นสีทองตัวคูณที่อยู่บนเพลาจะเพิ่มขึ้นเป็นคูณสองคูณสี่คูณหกและคูณสิบตามลำดับครับพร้อมเบาะทุกคนครับพร้อมแล้วเกาะเบาะกับเฮียแน่นๆนะฮะไปกันเลยหมุนครับผม spin แรกค่อยๆไป นะฮะอย่าเพิ่งใช้เสียงเยอะนะฮะรอไปกรีดกันในช่วงหลังๆดีกว่านะครับผมกลัวใช้เสียงโอ้เอาเอาเอาอะไรจะได้จะมีกรีดกันตั้งแต่ต้นเกมไหมต้องมาดูโอ้นึกว่าจะได้ใช้เสียงตั้งแต่ต้นเกมแล้วโดนไปครับห้าสิบครับแต่ต่อเนื่องให้ไหมฮะนี่ชอบจังเลยเกมนี้มัน combo แต่เอ้านึกว่าจะต่อเนื่องไม่เป็นไรครับผมไปครับหมุนต่อครับผม spin ที่ ที่เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยโอเคครับวันนี้นะฮะมาดูกันนะฮะว่าโอ้ยมาแล้วโว้ยสามแถวสุดท้าย scatter จะมาหรือเปล่าเมื่อกี้เฉียดจิ้วลงไปนิดเดียวไม่เห็นนะฮะมามาลุ้นกันที่แถวสุดนั่นไงมันลงไปแล้วไม่น่าจะได้แล้วล่ะ <laughs> โอเคครับได้มาเจ็ดสิบสองบาทก็ยังดีมีวายต่อนะแตกเพิ่มไปอีกหกสิบหกบาทนะเฮ้ยเดี๋ยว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 มี scatter สองตัวอย่าลืมกันว่าแตกแบบนี้มีสิทธิ์หล่นลงมา มันโอ้โห ถ้าแตกอีกดอกเดียวอะหล่นจริงนะ scatter เมื่อกี้โอ้โหไปปลายเลยเมื่อกี้ได้มาเจ็ดสิบสองบาทครับมีวายแตกให้ไหมไม่แตกฮะไม่เป็นไรอะดอกนี้ไม่มาครับเมื่อกี้เสียดาย scatter ดอกบนมากนะถ้าเกิดแตกอีกสักทีเดียวนะมันอาจจะหล่นลงมาแล้วนะฮะเป็นสามดอกสาม scatter เข้าแน่นอนเจ๋งจังเลยนะฮะถ้าเกิดเข้าในเฮียบอกเลยครับผมมาแล้วครับผมหลังจากที่พร่ำไปนานนะฮะก็เริ่มแตกมาอีกแล้วร้อยแปดบาทครับผมคูณสามไปแล้วครับผมนี่ร้อยแปดสิบครับผมคูณห้าได้ไหมอืมเกือบแล้วดอกเมื่อกี้ถือว่าได้ไปสามร้อยนะฮะเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่นะฮะมาหมุนปิ้ง แตกต่อเนื่องไหม แตกหน้ากระดานใหญ่ครับผมสี่ร้อยแปดสิบหกครับแตกต่อเนื่องอีกคูณสามละต้องคูณห้าแล้วดอกนี้ไม่คูณให้เว้ยแต่ได้มาห้าร้อยเจ็ดสิบครับผมโอ้โหไม่ง้อแล้ว scatter รอคูณแบบนี้แหละนะฮะคูณคูณไหมคูณไม่คูณนะฮะไม่เป็นไรแหมเกมนี้มัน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  combo มัน combo เจ๋งนะผมชอบอ่ะผมติดใจเกมนี้มากเลยเล่นทีไรนี่เสียงแหบเสียงแห้งทุกทีเลย Mahjong Ways อะแต่จะเล่นกันทุกวันก็ไม่ได้มันเบื่อหาเกมอื่นเล่นบ้างอะไรเนาะโอเคครับหมุนไปเรื่อยๆครับวันนี้ยังเงียบอยู่นะฮะแต่ก็ได้มาอยู่หลายร้อยอยู่นะเมื่อกี้อ่ะหมุนไปครับมาไหมฮะไม่มาไม่มายังไม่มาครับผมยังไม่เอ้ยเอานะดอกสุดท้ายจะมาหรือเปล่าเมื่อกี้ scatter ยังไม่โผล่ โผล่มาแล้ว <laughs> สิบ spin มาเริ่มเลย <laughs> สิบ spin มาหมุนหมุนเอาดิมังกรทองเฮ้ยตึงไม่ได้ชอบสีทองตรงกลางมากเลยมันดูอารามตาเหมือนจะได้เงินนะมายังไงครับเออนี่ไงได้มาแล้วยี่สิบสี่แตกให้ต่อเนื่องหรือเปล่านี่ไงหกร้อยเจ็ดสิบสองวายมาสองตัวแบบนี้มันก็ต่อเนื่องยาวๆพันห้าโอ้ย คูณสิบไปอีกเจ็ดร้อยยี่สิบครับผมวายมาแบบนี้อีกสองร้อยสี่สิบโอ้โห มัน ชอบว่ะนี่เหลือหกเหลือหก spin เองนะเนี่ย โดนไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ สองพัน กว่าแล้วมั้งนี่ครับผมโอ้โหยังยังยังไหลต่ออีกเหรอ ถึงไหม สามพัน ถึงเหรอถึงเฉยเลยโอ้โห สามพันหนึ่งร้อย เหลืออีกหก spin ครับหมุนต่อสิครับแบบนี้ <laughs> ออกมาแบบนี้มาต่อเลยครับต่อเลยครับเราอย่ารอช้าอยู่ใหญ่ฮะ หาตังค์จ่ายค่าไฟฮะช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะแอร์มันก็จะทำงานหนักฮะค่าไฟก็จะหนักขึ้นนะฮะ โอเคครับหมุนเหลือสอง spin นี่ไงโอ้โหแตกเต็มหน้ากระดานวายมาอีกสามตัวแตกให้เยอะๆครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไปแล้วครับแตกมาอีก หนึ่งพันสามร้อย ครับโอ้โห ชอบชอบโอ้โหเฮียชอบมากเลยเกมนี้ มาครับได้มาอีกพันสองพันสองพันหรือสามพันเมื่อกี้มันได้ดอก สองพัน มาสองเอ้ยได้ดอกพันมาสองดอกครับเมื่อกี้น่าจะถึงสามอยู่นะ เหลืออีกสอง spin นี่ไง สองพันเจ็ดร้อย ครับเหลืออีกสอง spin สุดท้ายครับผมจะมีแตกใหญ่ๆให้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะอ่า มาครับหมุนต่อครับบูด อย่าบอกว่าส่งท้ายนะไม่เออนี่ไงได้มายี่สิบสี่ครับมีวายอยู่แตกอีกครับผมสี่ร้อยแปดบาทส่งท้ายให้จริงๆอืมโอเคครับผมพออกพอใจแล้วนะฮะวันนี้ฮะเป็นที่ชื่นอกชื่นใจนะฮะเข้า free spin ได้ไป หกพันสามร้อยหกสิบ บาทโอ้โหโอเคฮะพอใจชื่นใจเฮียละอ่ะฝากแล้วกันนะฮะเพื่อนๆฮะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะฮะให้กับช่องเฮียเล้งลาบราดอร์ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมว่าชอบเกมอะไรอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรก็บอกกันได้นะครับวันนี้เฮียเล้งลาบราดอร์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม